ก็ชอบกันทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า หาย
เนาะ มีอีกกำแพงอีก กำแพง
หมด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 
สวยสวย
อะ
นี่
กูได้รอเผื่อแล้ว
ถ้ามันยิงอยู่แถวเนี้ย โคตรเจ็บเลย
มีรถมี
นอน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  โอ้โหไอ้เหี้ย กูนอนให้มันเหยียบไอ้เหี้ยคืออะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้บนหัวมาว่ะ
โอ้เน็ตตกอีก
ไม่น่าจับ
ก่อน
หลังหินหลังหินหลังหิน
หลังหินตัวเดียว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 หลังรถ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 ไอ้บูมเอามันบุ๊ไอ้บูมเอามัน
หลังหิน หลังรถหลังรถหลังรถ
เออ
โอ้ยเหี้ย
เพื่อนกูเอาให้อีกแล้วเหี้ย
ก็มาดิ
ไม่มีปืนเลยว่าเหี้ยบ้าวะ
มันน่าจะมาซ้ำกูหน้าต่างเนี่ย ไอ้เสื้อชมพูนี่มึนสุดแล้วที่
นี่ไงเย็ดแม่
มาดิ
ต้ม
ตรง
คุยอะไรครับหืมเป็นเฮียอะไร
เพื่อนอยู่ไหน
หืมไอ้เฮีย กูปาด้วยบี้ปอกมะพร้าวอ่ะหืมไอ้เฮีย
เอา โอ้
กระจอก ผมได้ยินเสียงมา
แต่ตัวมึงตาย
แต่ว่า
ตาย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 ไอ้เฮีย
ว่า
ฮิ ฮู
รู้จักแล้วอ่ะ
กลับวะ
จะ
ใช่ใช่ใช่พี่นี่นะ
เฮ้ย
อุ้ยหลังมาเฮีย
แต่ก็ขวามีนะขวา
โอ้โหเฮียสวย
หมด หรือเปล่า
ไม่หมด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 สวยหลังผม
ไม่หมด
อิดข้างหน้าเราอะ
เห็นแล้ว
แหละ โดนไปดิ
นี่ไงโดนไปดิเฮีย
โดนไปดิ
ยำกระหม่อม
โอ้กูไม่น่าโอ้ไปเลยก๊อฟทางนี้มา แล้วเจอ วันลูนวันลูนมันไม่
น้อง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 คุณหัวน้อง
เดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้ก็ได้
โอ้ยหมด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 โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่า
นี่ยังอยู่
เฮ้ย อุ้ยโดนเหี้ยรอดละตัวนี้รอดละ
สจ
มึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะมันมึงเห็นมันน็อกป่ะ
เออ เห็นเราต้องชิดกองฟางไหม
นี่ สอง
เออ
สองตัวนะ
ชิดกลางฟังเลยชิดกลางฟังเลย
ได้ได้ผมเข้าวงได้ละ ว่า เล่นเลยเล่น เยอะว่ะ
ตายเลย
สวยพุก เหลือแต่บนเขา
พี่อยู่มองปากูทียิงฟรี ยิงฟรีเห็นไหม เรียกหัวดิ เอาไงดี
บอกผมเลยบอกผมเลย
เฮ้ยก๊อฟในนี้มีก๊อฟ
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช้บ้านผมใช้บ้านผมใช้บ้านผมผมส่งผมเลย ส่งผมเลย
ก๊อฟกูมีระเบิดวง
เอ๋ไปกูดัก
อยู่ส่งผมเลย
ระเบิดน็อกได้นะไอ้แค่เนี้ย
สวย
เปิดน็
อุ้ย
เฮ้ย
อกสอง มันจะมีตัวปั๊มออก
โอ้โหเชี่ยไม่น่าไปวัดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งแม่งเงียบ ปิ๊ก เปลี่ยนปืนปั๊ม
เหี้ย
สวยแค่เหลือตัวเดียว
จบ เหี้ย แกจบมากนะคะ
เจ็บเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริงเออ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เจ็บจริง เล่นลอยเจ็บมากเหลือตัวนึง
เฮ้ย ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย วิ่งชิดมาแล้วตรงนี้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 เจอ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  เฮ้ยตรงนี้อยู่นี่เจ็บเจ็บ เฮ้ยเจ็บมาก เฮ้ยมีตัวเดินเดินอยู่ในบ้านนะ
บ้านไหนบ้าน
ปั้น
เนี่ย
บ้านอิฐผมวะ
กลับไป
ใช่ใช่ไหนบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
มากเจอซ้ายซ้าย
หมด
อยู่ตรงบ้านตัวนึง
สวย เชี่ย
ฆ่าเดี๋ยว กูว่าน็อกแล้ว
แม่งเล่นตัวเดียวกันเลยกูนึกว่าตัวนี้เฮียตัวนี้ยิงกันจากตอนแรกอะ
ไม่ใช่ น็อก ไอ้เหี้ยมาร์คสี่น็อกไกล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 
โลเลยเฮีย
สวยพี่ฟุก
มึงซ้ำได้มึงซ้ำเลย
สวย ผมตัวผมละ
ชิดได้ก๊อฟตัวหนึ่ง
เอ้ยขอบเออคิดผมตัวนึง
น็อกชิดได้ก๊อฟน็อก
สวยสวยสวยเหลือตัวเดียวหลักเลย
เล่นเล่น
หลังคาชุบอยู่หลังคาชุบอยู่ สุดท้ายแล้วสุดท้าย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 แล้วก็สุดท้ายแล้ว
ไอ้เห
หรือี้ว่า
ย
ผมเองจากข้างบนใช่ไหม
เออ
เอาน้อง
แม่งโดนแฟด
เออผมเองผมเอง
แม่งโดนแฟด
ผมเอง
ไม่เอาวะ
แล้วไม่
นี่ตรงนี้กำลังวิ่งมา
สองผมไปแล้ว
นี่ไงสเปรย์เหรอ
เฮ้ยใกล้มา
เหลืองเนาะ หลังเก็บสองตัว
โอ้โหเชี่ยเอ้าทำไมมันเยอะจังวะ
ตัวหนึ่งตรงนี้
หมาดิเหลือหลังกล่อง สวยเชี่ย มาดิเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ซ้ำไม่ยาก ถ้ายังไม่ซ้ำเท่ากับว่าแค่ตัวเดียวนะ
น็อกดิมองคุยเลยสัตว์ตัวไกลน็อกตัวไกล
น็อกไปหนึ่งอ่ะ
น็อกหนึ่ง
อุ้ย
ฮะ
เปิดมาโหลด
ตายเลยตายเลยหมดแล้วหมดแล้ว
เออมันหัน
ไปชุบยานะ
ไม่ได้นะจ๊ะจ๊ะ
หาผมมันนะ
นี่อะโบดไอสัตว์
ตรงไหนน็อกวะโบดอ่ะ
สวย
เฮ้ยเจ็บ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 ฟุกเจ็บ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 สวย
น้องไหนไว้วะ ฮัลโหลฮัลโหล
แล้ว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 
เล็กยางเล็กยางสวย
ยังไงยังไง
ยังแตก
อ๋อ ขึ้นมา จานดิ จานขึ้นมา
เล่นเล่นก่อน
มา ตายเลยตายเลย
สวยหมด
เออ
แล้วเจอกัน
อ้าว
อาจารย์โดนอะไรอ่ะ โอ้โดนคนยิงเหี้ยคนยิง
หายไปไหน
มาร์คหนึ่งให้ด้วยมีใครดูได้ไหม
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ต้องมีคนดูอ่ะได้
เฮ้ยน็อกสองน็อกสองป้อมเห็นน็อกป้อมเห็นน็อก
โอเคจ้าปล่อยเลยปล่อยเลย
เห็นน็อกเห็นน็อกเห็นน็อก
ในนี้
มีแฟนนะมีแฟนนะมีแฟนนะ
บนหัวเหรอ
ใช่มันหัวตัวหนึ่ง
หัวเลยนี่ว่ะ
เฮ้ยข้างบนเนี่ย
ไม่ได้
โอ้โห
ยิงไหม
เห็นด้วย
ยิง
ยิงไง
เดี๋ยวผมไปให้
จากการอ่านฟีด ไอ้ก๊อฟมึงโดดหน้าต่างนี้
มันต้องมีคนช่วยเดี๋ยวกูดักรอยิงเลยเพื่อนมึงไม่ช่วย
มีแล้ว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 
มาหน้าบ้านหน้าบ้าน สวยอ้าวตายเลยตรงเนี้ย
ไม่
จะลงมาช่วยไอ้ก๊อฟได้เหรอวะตัวท้าย
ไหนอะ
ประตู
ไหนอะ
เนี่ยขวามือเนี่ยตามไอ้ก๊อฟมาดิ
หมดไปดิไอ้
นี่ไง
ใช่ตรงนี้สองตัว
เหี้ยใช่ แล้วก็หน้าตีขวาตีขวาหน้าประมาณ3ตัว
แล้วก็บ้าน
สวยพี่ฟุ๊ก สวยเลยอุ้ยไอ้เหี้ยมึง
อยู่ตรงหินตรงนึง
ตาย
วันลู เข้ามาแล้วไอ้ก๊อฟ ดิดแม่ไป
ตายเลย
วะลูลู
<laughs> เหี้ย
มันน็อกแล้วมั้ง
เฮ้ยขอจอขวา
มาช่วยผมมาช่วยผมทำไม
ขวา
โอเค
โอ้
ถูกแล้วไอ้เฮตตี้คนเดียวรอด
อยู่ไหนอ่ะ
สวยอันปกติไอ้ฟุกระวัง3ชั้นมีตัวนึงนะเว้ย ข้างนอกเข้าบ้านว่า
นอกข้างนอกข้างหลังข้างหลัง
น็อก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 
สวย
ข้างหลัง
เฮ้ยคนมาคนมาคนมา
ล็อกไม่เหรอ
น็อก น็อกสองน็อกสองแล้ว
เขาบอกมายิงดิมึงเล่นหน้าต่างเลยออกยิงบ้านแดงดิระเบียงอะระเบียงระเบียง
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มันอยู่ระเบียงเลย
ตายเลย
ตายเลยไอ้ยนี่
นี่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 อยู่นี่ ตายเลยน
อุ้ย็
อกน็อกน็อกน็อกสี่น็อก
อุ้ย ให้
แต่ว่าผมขอ reset แป๊บนึง
อยู่เลยอยู่เลย อุ้ยเหมือนจะน็อกเหมือนจะน็อกหลัง
ตายเลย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 กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่ในหินกลับมาตรงรถกลับมาตรงรถยิงให้ได้รอรอรอ น็อกตรงหินน็อก ผมยิงได้ผมยิงได้
ชุบเจ็บตัวชุบเจ็บ อยู่ตรงนี้
น็อกน็อกสองน็อกสองน็อกสองตัวชุบน็อก เฮ้ย น็อกหนึ่ง
สวย
ทำไมวะ ทำไมวะ ไอ้ที่กูยิงมันก่อนด้วย คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยไอ้สี่ เจ็บนะบ้านที่ผมบ้านที่
ชั้นสองเลยชั้นสอง
มา
ชั้นสองชั้นสอง
ซ้ำมึงแล้ว กูมาซ้ำมึงแล้ว
ไอ้ฟุกมึงอุ้มไหมฟุกมึงอุ้มไหมฟุกมึงอุ้มไหมมึงอุ้มมัน
คิดว่าเจ็บ
เอาตายเลย
สวย
จากบ้านไหนวะฟุก
ไม่รู้
เอาหัวแล้วมานี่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  หัวแล้วกูรอมันนิ่งกูรอมันนิ่ง
เอ๊ะเหลือ 38 เฉยเลย
กูรอมันนิ่ง น็อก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 
โอ้โห บ้านไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยประตูนี้เปิดประตูนี้เปิดประตูห้องน้ำเปิด ประตูห้องน้ำเปิดอยู่
สีส้มเหรอ
มันน่าจะไปมา
เฮ้ยอยู่ห้องน้ำ
เฮ้ย
ลงไหม
โอ้โหไอ้
<laughs> เจ็บ น็อก
วิ่ง โดนแจมตัวเลยเหี้ย
นี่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 นิ่งๆเลย น็อกน็อกน็อกนี่ไง
โอ้ ไอ้เหี้ยกระสุนผมไม่
เฮ้ยตกลงมาแล้ว
หน้าผมพี่ตัวนั้น โอ้โหนี่ก็แมะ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 โต๊ะ
อุ้ย
ชาวไว้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยวอร์มโกจาน
ปั๊มเลือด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 
จาน ปล่อยเลยบุลลี่
ไอ้เหี้ยบอกปล่อยเลยแต่คลานมา
ตายเลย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 หมดเลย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 
ไอ้เหี้ยบอกปล่อยเลยโอเค
ระเบิดระเบิด
ดึงอยู่นะจาน
เฮ้ย สัตว์ก็ไปแล้ว
ตายเลยตายเลย
ดูใครอยู่ไอ้ขาออฟ
โอ้
น็อกนั่นน่ะเม็ดนั้น
น้องหนึ่งกันตัวไกลน็อกตัวไกลน็อกตัวไกลน็อก
อ้าว
ตัวไกลเหรอไม่ใช่ตัวรถเหรอ
ตัวไกลตัวไกลไม่เป็นตัว ตายเลยตายสองเลย
มาให้หัวกู2 เม็ดแบบปักปักปัก
น้องกลัวมาแล้วมา
คืออะไรวะ
อยู่นี่อยู่นี่
แล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องสองน้องสอง
อุ้ย
น้องสองนี่ เฮ้ยมันเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยมันเปิดประตู
ตายเลย
สวย option มีไหม
เปิดปุ๊บ
อ๋อรถไอ้เชี่ยคุณนึกว่ารถมันอยู่ข้างหน้าเรา
เฮ้ยระวังนะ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 
ต้นไม้
เฮ้ยข้างหน้าผมน็อกน็อกน็อก
เสร็จน็อก
เดียวเสียวกรู
เดียวเสียวไปถึงตึก อุ้ย
น็อกน็อกน็อกกินน็อกกินน็อก
ออกมาแล้ว
โอเค
แล้วก็
หลังมา
น็อกน็อกน็อกลงรถน็อก
อุ้ย
เจอว่ะมันขึ้นมาเลยว่ะ ต้องยิง
ใช่เหรอ
น็อกหนึ่งเฮ้ยมันชนผม โอ้โห
เอาครับไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้างในมีของด้วย
โอ้ย เฮ้ยจานเยอะ
จานมีที่ไหนสโมกครับจาน เอ้ยชั้นสองด้วยสโมกด้วย
เฮ้ย
จาน
พักมีคน
ถ้า
พักเกี่ยวเหรอ
ผม
เอาแม่หรือว่าไงดี
ถ้า ผมช่วยยากนะ
เอ้ยแต่เราโดนหลังวะ
น็อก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 
สวยจานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังมา
ตัว
เดี๋ยวเราจะ
อ๋อไม่ใช่เฮียเอเว่นไทย
โอ้
ครับขออนุญาต
มีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอยู่นี่
มีท่า
บ้านนี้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 
โอ้ รอแป๊บนึงนะเดินไปอยู่นะ
แล้วสิจะปิดแชมป์โชว์แล้วครับจังหวะนี้ยังไง
จังหวะนี้จะขึ้น winner winner chicken dinner โดยคาปีชู มาอยู่ต้นไม้ไกลเลยนะ
ต้นไม้ต้นไม้นะต้นไม้นะ น็อกน็อกน็อก ที่ผม ทิ่มแล้ว
ไง
โดนหนึ่งนัด
ไปเลย
สวย สองนัดเอง
มิดสอนจอ
ผมขาด
เฮ้ยมันจะทิ่ม
น็อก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 
อุ้ยกลางอากาศเหรอ
ต่อสอง โดน
โดนโดนโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งหมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุด
น็อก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 
สวยสวย
มันอยู่โซนเนี้ย
เฮ้ยไอตัวที่มึงอยู่นี่เหรอ
อยู่ในนี้ตัวยิงกูอยู่มาร์คหนึ่งสักหลังเนี่ย
น็อก
โอ้ย โอ้โหเชี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
อันมีคนมา
ตรงไหน
ไอ้เหี้ยฉุดเลย
น็อกไปสอง
เฮ้ย ตรงนี้มีคน
ตรงไหน
เดี๋ยวมาให้มันจะวิ่งมาหา
น็อก ตึกฟ้าตึกฟ้าตึกฟ้า
เจ็บ น็อก
น็อก
หมด
ยัง
น็อกน็อกน็อกตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
รออยู่นานมันนั่ง
อุ้ย
ยิงไปถอยกลับมาไว้
เฮ้ยนิวนิวนิวมีคนส่องเราตรงนี้ตรงนี้ น็อกไปดิที่